ว้าว อือหือ ขาโป๊กเลย อืมปลาลูก
Oh,
<laughs> ดูขา
it's a chicken, it's not a bonnet. Ah là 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 là. สวัสดีครับพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าวันนี้อายกับป้าพาพี่น้องมาหาเห็ดแล้วเนาะป้าเพิ่นบอกว่า I want to walk with you so we go ไป let's go ตอนนี้เราก็เจอดอกแรกแล้วนะคะ เดินมาบ่ฮอดสามเก้าจ้ะแต่บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะโอ้ยบ่ได้พี่น้องจ้ะให้เพิ่นเฝ้าป่าอยู่นี่แหละเนาะไปค่ะถ่ายมากับพ่อใหญ่นี่ไอ้บ่ค่อยเห็นเป็นกลุ่มใหญ่จักก็เป็นหยังจ้ะ <laughs> คือเพิ่นอยากให้พ่อใหญ่ออกกำลังกายหลายๆเลยอายุจังยืนประมาณนี้เนาะหนึ่งดอกค่ะ ไปค่ะ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะ ถ้าไอมาผู้เดียวนี่เต็มเลยเห็ดเหลืองเออถ้าพ่อใหญ่มานำนี่ <laughs> พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่ย่างหลายๆออกกำลังกายหลายๆเนาะค่ะเนาะไปจ้า นี่ค่ะทุกคนจ๋าเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายไหมคะเพชรหัวน้ำตาลนะคะสวยมากนะผึ้งหวานจ้า อือหือสวยมาก โอ้ขาบวม ขาบวมบวม ขาบวม มันถึกอย่างกัดไปแล้วเนาะบวมหน้าพี่น้องจ้ะบวมน้ำตัดออกเนาะเอาทองล่ะกินข้าวมานะจ๊ะหนูได้แค่ดอกนะคะ ไปค่ะ อันนี้อีกหนึ่งดอกจ้า โอ้ยแปลกเนาะรอบนี้เน่าแสดงว่ามันเกิดรอบก่อนแน่เลยเนี่ยเน่าเน่ายันดอกเลยอยู่นี่แหละอือหือบิ๊กอะ
See.
ขัดมอขัดไอ้มอโอเค
Yeah.
ปิดรูด้วยนะจ๊ะ คุณป้า
So.
ปีหน้าเราจะได้มาหาอีก ไปค่ะ
Good system, fantastic.
นี่จ้า เห็ดมันปู มันปูมากับพ่อใหญ่เพิ่นสิให้เทื่อละดอก เพราะว่าพระเจ้าอยากให้ป้าออกกำลังกายเยอะๆนะคะ ป้าเอาอยู่อะเป็นไปได้เห็นเห็ดมันปูเทื่อละดอกอีหลีจ้ะ แต่ก็โอเคนะ ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะน้องเห็นนี่ปะจ้า โอ้โหป่าเอ้ยขาย ไอ้ติ๊กเขาบอกอือหือโอ้โหนะจ๊ะวันนี้ ขาโป๊กเลย เสื้อเพิ่นงามๆนี่ไอ้ประหยัดตัดออกเลยจ้ะ แน่น อันใดที่เกิดรอบนี้จะแน่น แต่อันใดที่เป็นแมงน่ะ โอ้พึ่งย่องแมงซ้ำ อันใดที่เป็นแบบแมงน่ะ เกิดรอบฝนรอบก่อนจ้ะขอตัดได้จ้ะเด้อแมงนี่ อืมบ่ได้พี่น้องจ้ะเสียดายดิลงมันปู อันนี้มันจะยัมมี่มากเลยนะปานะ Small kantarell like that. ไหน
Voilà.
พ่อใหญ่เพิ่นเห็น บวม
All.
บวมน้ำ นี่
Finish.
อืมแล้วใจหัวปะเอ้ย
And then
หมดแล้วเหรอพี่นิดไม่มาเลยนะวันนี้ปะ Not bad.
Probably.
เนี่ยนี่ไงปลาคะนั่นด้วยนั่นเห็นไหมน่ะข้างบนเหรอแข่งกันเลยเราน่ะใครจะได้เต็มตะกร้าก่อนนะโอเคใหญ่เพิ่นเห็นเห็ดผึ้งโอ้สวยด้วยป้าเอ้ยว้าวอือหือ
Big, huh?
ย่าของพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้บ่หนาวเลยจ้ะอันนี้เหลือเหลือจากพวกเรารอบก่อนเนาะมันรีป้าดทองขวัญประภาไหมบวมน้ำนะจ๊ะป้าดทองอะไรไหมปุงปะปะยังปัญหาเห็ดเออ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 ไป you find something บะ you see something
Nothing.
อืมปลาลูก
Oh,
<laughs> ดูขา
it's a chicken, it's not a bullet.
<laughs> ป้าบอกว่ามันเหมือนไก่เลยขามันค่อนข้างที่จะแน่นนะจ๊ะถ้าต้องลกออกมาก่อนถ้าขาแข็งมันมันจะหมุนได้ ไก่ปลาเอ้ยไก่ ติดเหลืองตัดขอตัดทิ่มแล้วจ้าติดเหลืองเนาะบวมน้ำด้วยอ่ะตัดออกเยอะหน่อยเนาะที่รักจ๋าอย่าว่าอายเด้อว่าคือตัดออกหลายเนาะมันบวมจะเอาเมื่อก็กินบ่ได้อะนะเพราะว่าจังไดถ้าอายบ่ตัดตรงนี้มือหอดเฮือนอายก็ต้องตัดทิ่มอยู่ดีเนาะพี่น้องจ๋าเนาะอย่าว่าอายเด้อจ้าเด้อนี่จ้ามันต้องตัดออกประมาณพี่เลยเอาความจริงนี่แหละจ้ะบ่แม่นตัดน้อยๆแล้วเมื่อหอดเฮือนเราไปตัดออกคือเก่าตัดเลยจังได๋เป็นคนตรงสิได้ซะนี่จ้ะ <laughs> ไปค่ะ You see ป้าเพิ่นเห็นเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งไหนคะอืมได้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 สวยค่ะหมานเลยนะอยู่อ่ะป้าวันนี้อ่ะอืมป้างามงามพระสังกระจายเพิ่นบวมน้ำเลยจ้ะแต่ว่าแอมว่าเพิ่นแข็งอยู่นี่ไงน้องน่ารักไหมอวบคืออายเลยขอรายงานตัวอีกก่อนนะจ้าคนติดตามใหม่สำเนียงน้องคือคนนครพนมสกลนครแท้มาแต่บ้านได้ป่าวะแม่แล้วจ้ะมาจากสกลนครอำเภอกุสุมานนะจ๊ะนะบวมน้ำเล็กน้อย
Noed.
หนูเอ็ด <laughs> ปุ่มปุ้ยเนาะ
Yes.
ปุ่มปุ้ยมากๆ นี่ค่ะทุกคนใหญ่มากบา look at this one นี่
Oh là là.
มื้อนี้นะดีมากเลยบ่มียุง ลมดีพร้อมบ่ร้อนมาก ติดเหลืองจ้ะ ค่ะ หัวส้ม ขาแข็ง งามแล้วก็แซ่บพร้อมเห็ดตัวนี้นะแม่ขอนะลูกนะ อิ่มหรือยัง <laughs> สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ไปค่ะ น้องเบิ่งสามดอกนี้ ตะการตามาก สิเตรียมตะกร้าแล้วเด้อจ้ะของอาย ของพ่อใหญ่ยังบ่ได้ <laughs> เต็มก้นอยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นหาให้อายเก็บเลยจ้ะอืมขาบดนาวด้วยนะไปค่ะ เห็ดผึ้งหัวแตก โอ้ย เห็ดอร่อย เห็ดอร่อยแล้วจ้ะ มีแต่แบบอวบๆมาก นี่จ้า โอ้ งามมาก โอ้ย ตะกร้าตีลังกา อือหือ สวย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 